สวัสดีครับผมชื่อกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าที่ผมเรียนมาเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและงานในอนาคตได้อย่างไรนะครับผมเรื่องแรกที่ได้เรียนจากวิชานี้นะครับผมก็คือการคัดเลือกนักแสดงนะครับผมในชีวิตประจำวันนะครับเราสามารถรู้ถึงบุคลิกของคนคนนั้นได้นะครับผมด้านหน้าที่การงานนะครับถ้าเกิดเราไปทำงานในสายงานของการแสดงมันจะมีการคัดเลือกนักแสดงให้เหมาะสมกับบทบาทนั้นๆเนี่ยเราจะได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือการจัดการกองถ่ายโฆษณานะครับผมในชีวิตประจำวันนะครับสามารถนำไปใช้แบบบริหารเวลาส่วนตัวหรือการทำงานได้นะครับในหน้าที่การงานนะครับผมในกองถ่ายโฆษณาเนี่ยมันวุ่นวายนะครับการเราเข้าไปทำงานใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีใครที่เขาจะมานั่งว่างสอนเราแบบตลอดนะครับเรื่องที่3นะครับผมก็เป็นสติกเกอร์ไลน์นะครับผมในชีวิตประจำวันนะครับเราสามารถแบบไปออกแบบสติกเกอร์ไลน์แบบครอบครัวเล่นๆก็ได้นะครับในหน้าที่การงานนะครับผมเราสามารถรับจ้างเป็นฟรีแลนซ์ได้หรือว่าทำสติกเกอร์ขายได้นะครับมันก็จะสร้างรายได้ให้เราในส่วนหนึ่งนะครับและเรื่องที่4นะครับคือการผลิตฟอนต์ 3D นะครับผมประจำวันเนี่ยเราสามารถมองเห็นถึงบุคลิกของคนคนนั้นได้เลยนะครับมันทำให้เราแบบติดเป็นนิสัยแล้วก็ให้เรามองบุคคลคนนั้นถึงแบบนิสัยข้างในเลยนะครับในส่วนของหน้าที่การงานนะครับเราสามารถผลิตโลโก้ขายได้นะครับผมแล้วเราก็สามารถผลิตฟอนต์นะครับสร้างฟอนต์เองขายได้นะครับผมในเว็บต่างๆนะครับที่เขามีแบบขายฟอนต์ได้นะครับแล้วเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็คือการวาดภาพนะครับผมในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็สามารถนำไปทำเป็นงานอดิเรกก็ได้ครับในสายงานกราฟิกนะครับบางครั้งเนี่ยการวาดภาพมันต้องอาศัยจินตนาการของมนุษย์ตรงๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าโฆษณาออนไลน์เนี่ยมันคืออะไรนะครับโฆษณาออนไลน์นะครับคือการใช้พื้นที่บนโลกออนไลน์นะครับผมในการโปรโมทสินค้าและบริการต่างๆนะครับผมและมาถึงคำถามที่ว่าโฆษณาออนไลน์ที่โดนใจในความคิดวัยรุ่นเป็นอย่างไรนะครับผมส่วนตัวเนี่ยของผมคิดว่ามันมีไม่กี่องค์ประกอบหลักๆหรอกครับผมสิ่งแรกอ่ะก็ต้องเลือกเป้าหมายให้ตรงจุดนะครับผมถ้าเกิดเป้าหมายไม่ชัดเจนเนี่ยเส้นทางเดินก็ผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับผมเรื่องที่สองนะครับผมต้องวางอยู่ในตำแหน่งที่แบบสะดุดตานะครับเห็นได้ง่ายนะครับแต่ว่าไม่เป็นการแบบไปรบกวนสายตาของคนที่เขาใช้โลกออนไลน์อยู่นะครับผมเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็เป็นการออกแบบโฆษณานะครับออกแบบโปรโมชั่นยังไงให้ดึงดูดให้น่าสนใจนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะฝากถึงอาจารย์ผู้สอนนะครับผมอาจารย์เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณที่สอนอะไรหลายๆอย่างนะครับในวิชานี้นะครับก็เอาไปใช้ในหน้าที่การงานได้นะฮะ ขอ A นะครับ เทอมสุดท้ายแล้วปีแบบจะจบแล้วอาจารย์ ก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม